สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Technical Zone Official วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับเรือบรรทุกเครื่องบินที่ทรงพลังและล้ำสมัยที่สุดในโลก ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา และเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจทางทะเลระดับโลก นั่นก็คือ Ford Class Aircraft Carrier USS Gerald R. Ford เรือบรรทุกเครื่องบินรุ่นใหม่ที่ถูกออกแบบให้เหนือชั้นกว่าเรือทุกลำที่เคยมีมาไม่ว่าจะเป็นด้านเทคโนโลยีการออกแบบความสามารถในการรบหรือระบบสนับสนุนที่ครบครัน จนทำให้หลายประเทศทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยเองต้องหัน นำมาจับตามองความก้าวหน้านี้อย่างใกล้ชิด เรือ Ford Class เป็นรุ่นต่อจากเรือบรรทุกเครื่องบินตระกูล Nimitz Class ที่รับใช้ชาติมานานกว่า 40 ปีแต่ด้วยการเปลี่ยนแปลงของยุทธวิธี และเทคโนโลยีทางทหารกองทัพเรือสหรัฐ จึงตัดสินใจสร้างเรือรุ่นใหม่ ที่สามารถรองรับการรบในศตวรรษที่ 21 ได้อย่างสมบูรณ์แบบจุดเด่นแรกของมันคือระบบปล่อยเครื่องบินแบบ EMALS Electromagnetic Aircraft Launch System ซึ่งใช้พลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าแทนระบบไอน้ำแบบเดิม ช่วยให้การปล่อยเครื่องบินรวดเร็วนุ่มนวลและลดแรงกระแทกต่อเครื่องบินได้มาก ส่งผลให้สามารถใช้กับเครื่องบินรบที่มีน้ำหนักเบาไปจนถึงหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ระบบ AG Advanced Arresting Gear ยังช่วยให้การหยุดเครื่องบินที่ลงจอดปลอดภัยขึ้น และใช้พลังงานน้อยลงกว่าเดิม นี่คือเทคโนโลยีที่แสดงให้เห็นว่า Ford Class ไม่ได้เป็นแค่เรือรบขนาดใหญ่แต่เป็นสนามบินลอยน้ำแห่งอนาคต อย่างแท้จริง เรือมีระวางขับน้ำมากกว่า 100,000 ตันความยาวกว่า 333 เมตร และสามารถบรรทุกเครื่องบินได้มากกว่า 75 ลำทั้งเครื่องบินรบ FA-18 Super Hornet F-35C Lightning 2 E-2D Hawkeye และเฮลิคอปเตอร์หลากหลายรุ่น ในด้านพลังงาน Ford Class ใช้เครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์รุ่นใหม่แบบ A1B จำนวน 2 เครื่อง ซึ่งสามารถผลิตพลังงานได้มากกว่าเรือรุ่นก่อนถึง 3 เท่าหมายความว่าเรือลำนี้สามารถทำงานได้ต่อเนื่องยาวนานกว่า 20 ปี โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงระบบไฟฟ้าทั้งหมดในเรือถูกออกแบบ ให้รองรับอาวุธพลังงานสูงในอนาคต เช่นปืนเรลกัน เรกัน และเลเซอร์พลังงานสูง Directed Energy Weapons อีกด้วย ในแง่ของโครงสร้างและการออกแบบเรือ Ford Class ถูกสร้างด้วยวัสดุที่แข็งแรง และทนต่อแรงระเบิด มีระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัย ทั้ง RIM 162 SSM UOC Stealth Missiles Phalanx CIWS และ RIM 116 RAM ทำให้สามารถรับมือกับภัยคุกคามทั้งจากเครื่องบินข้าศึกและขีปนาวุธได้อย่างมั่นใจระบบเรดาร์ Dual Band Radar DBR ยังช่วยให้เรือสามารถตรวจจับเป้าหมายได้รอบทิศทางในทุกสภาพอากาศ สิ่งที่น่าทึ่งคือ Ford Class ถูกออกแบบ ให้มีลูกเรือน้อยกว่าเรือรุ่นก่อนถึงกว่า 600 นายแม้จะมีขนาดใหญ่กว่าแต่กลับใช้ระบบอัตโนมัติ ช่วยในการควบคุมและบำรุงรักษา ซึ่งช่วยลดค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานได้มหาศาล โดยการสร้างเรือลำนี้ใช้งบประมาณมากกว่า 13,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ถือเป็นเรือรบที่แพงที่สุดในโลกแต่ในขณะเดียวกัน ก็เป็นเครื่องยืนยันถึงความสามารถของสหรัฐในการครองความเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีทางทะเล สำหรับมุมมองของประเทศไทย การที่กองทัพสหรัฐมีเรือบรรทุกเครื่องบินอย่าง Ford Class ถือเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก เพราะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เองประเทศไทย ก็มีเรือบรรทุกเครื่องบินชื่อว่า เรือหลวงจักรีนฤเบศรซึ่งเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินขนาดกลางแต่เมื่อเปรียบเทียบกับ Ford Class แล้ว จะเห็นได้ถึงความแตกต่าง ทั้งในด้านขนาดเทคโนโลยี และระบบการรบระดับโลก การศึกษาเรือรุ่นนี้จึงช่วยให้ประเทศไทยเข้าใจแนวโน้ม และทิศทางการพัฒนาเรือบรรทุกเครื่องบินในอนาคต นอกจากนี้ Ford Class ยังเป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือระหว่างชาติ เพราะทุกครั้งที่เรือออกปฏิบัติการมักจะร่วมภารกิจกับประเทศพันธมิตรทั่วโลก เช่น การฝึกซ้อมรบในมหาสมุทรแปซิฟิก และมหาสมุทรอินเดียเพื่อรักษาเสถียรภาพทางทะเล ซึ่งถือเป็นผลดีต่อภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่นกันในแง่ยุทธศาสตร์ Ford Class ไม่ได้เป็นเพียงเรือรบเท่านั้นแต่เป็นฐานปฏิบัติการเคลื่อนที่ที่สามารถตอบสนองต่อวิกฤตทั่วโลกได้ภายในไม่กี่วันมีระบบสื่อสารดาวเทียมที่เชื่อมต่อกับเครือข่ายทหารทั่วโลก สามารถสั่งการและควบคุมภารกิจไอดอจากกลางทะเลเรียกได้ว่าเป็นสมองและหัวใจของกองเรือทั้งหมด และที่สำคัญเรือรุ่นนี้ยังเปิดทางให้กับการพัฒนาเรือรุ่นต่อไปในตระกูลเดียวกัน เช่น USS John F. Kennedy CVN 79 USS Enterprise CVN 80 และ USS Doris Miller CVN 81 ซึ่งจะทยอยเข้าประจำการในอนาคต โดยใช้เทคโนโลยีที่ต่อยอดมาจาก Ford Class ท้ายที่สุดนี้เรือ Ford Class Aircraft Carrier ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือทางทหารแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของพลังความก้าวหน้า และความมุ่งมั่นของมนุษยชาติในการสร้างนวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ในประวัติศาสตร์เรือรบโลก และนี่คือทั้งหมดจากช่อง Technical Zone Official หากคุณชอบคลิปรีวิวแนวเทคโนโลยีทางทหารแบบนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่เราจะพาคุณไปรู้จักกับเทคโนโลยีสุดล้ำจากทั่วโลกอีกมากมายขอบคุณที่รับชมครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า Technical Zone Official